สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆน้องแก้วสารพัดนึกค่ะแตกใบเก่งมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ลำต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ กอขยายใหญ่เลยนะคะ ต้นกำลังสูงเลยค่ะเพื่อนๆนี่คือใบใหม่ของน้องเขาที่กำลังแตกออกมานะคะ นี่เลยค่ะใบเงางามเลยจ้า ลายนี่ชัดเจนเลยนะคะ สวยมากมายเลยค่ะ นี่ก็ยอดใหม่ของน้องเขานะคะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรบำรุงนะคะสูตรเร่งการเจริญเติบโตให้กับน้องแก้วสารพัดนึกได้อย่างดีเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆก่อนไปรับชมนะคะป้าตุ๊ฝากติดตามช่องของป้าตุ๊หน่อยนะคะ ไปกันจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะอุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมีนี่เลยจ้าน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะเพื่อนๆ ตามด้วย นี่เลยค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ช่วยเพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชนะคะเร่งการแตกรากได้อย่างดีเร่งการเจริญเติบโตลำต้นแข็งแรงโตเร็วมากๆเลยค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะฮอร์โมนนมสดจ้า นี่ก็เร่งการเจริญเติบโตนะคะบำรุงรากค่ะบำรุงใบนะคะก้านใบแข็งแรงทำให้ใบมันเงาสีสวยลายเด่นชัดกันเลยล่ะค่ะ อีกอย่างของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้าน้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้นี่ก็จะเร่งการเจริญเติบโตได้ดีค่ะป้องกันเชื้อราในดินนะคะโรครากเน่าโคนเน่า และสามารถไล่มดไล่แมลงได้ด้วยค่ะ สำหรับน้ำส้มควันไม้นะคะเพื่อนๆหาซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันจ้า วิธีทำของป้าตุ๊นะคะ นี่น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะคะห้าลิตรจ้า ป้าตุ๊ก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะไปสองช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยฮอร์โมนนมสดของเรานะคะสองช้อนโต๊ะจ้า เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำส้มควันไม้อีกสองช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ ได้แล้วนะคะก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า สูตรนี้นะคะไม่ต้องหมักนะคะเพื่อนๆป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งจ้า วันนี้นะคะป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆนำไปรดน้องแก้วสารพัดนึกกันค่ะไปกันจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรดกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆโตเร็วมากๆเลยค่ะแตกยอดเก่งมากเลยนะคะ เห็นไหมคะใบเล็กใบน้อยเลยล่ะค่ะ ลำต้นก็แข็งแรงมากเลยจ้าต้นสูงเร็วมากเลยค่ะ พุ่มกำลังสวยนะคะ เห็นไหมคะใบเล็กๆเขาแตกออกมาเยอะเลยจ้ะ ลดลงไปด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเราเลยนะคะหนึ่งกระถางต่อหนึ่งแก้วจ้า รับรองค่ะเราจะได้น้องแก้วสารพัดนึกที่สวยงามนะคะหมดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าเลยล่ะค่ะ ใบสวยสีสวยจ้ะ ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆโตเร็วมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆนี่มีดอกแล้วค่ะสวยงามมากเลยค่ะ นึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเลยจ้า นี่พุ่มสวยมากเลยนะคะ ลายก็สวยค่ะ ลำต้นก็แข็งแรงนะคะ แตกหน่อแตกกอเก่งมากๆเลยค่ะแตกใบก็สุดยอดเลยนะคะ ป้าตุ๊ก็จะลดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรบำรุงสูตรนี้ของเราเลยจ้า ตั้งแต่เลี้ยงมาเขาเพิ่งมีดอกนะคะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ